การเลือกทำเลสำคัญถ้าคุณเลือกทำเลผิดผิดยาวเลยครับ เลือกสินค้าไม่เป็นผิดยาวเหมือนกัน คนจีนเนี่ยก็คือเขาทำธุรกิจเก่งยอมรับเลยครับตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งอย่างก็คือเป็นครูพักรักจำแล้วก็เอาดึงความรู้ดึงข้อดีของเขามาแล้ว เป็นนโยบายของบริษัทอยู่แล้วเพราะว่าอยากได้ สินค้าไทยเนี่ยมาบุกตลาดจีนเยอะๆเพราะว่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยสินค้าจีนไปไทยเยอะเราต้องเอาเงินเขาไปให้เราบ้าง เพื่อกับคนไทยว่าเอ้ยคุณมานะจีนเนี่ยมันมีอะไรที่ดีหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็แต่ว่าคุณต้องสู้ไปด้วยกันคือกว่าจะสร้างตัวตนของเราตัวที่นี่ได้ผ่านเวลาหลายปีครับ
ร้านกินรีในเครือบริษัทยูนนานคุณไทยกวางต้าเทรดดิ้งจำกัด หนึ่งในผู้นำเข้าสินค้าไทยและต่างประเทศสู่จีนรายใหญ่ในมณฑลยูนนานโดยมีคุณวิโรจน์สุนทรนนท์เป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานบริษัทผู้บุกเบิกนำสินค้าไทยคุณภาพหลายเจ้าสู่ตลาดผู้บริโภคชาวจีนมายาวนานกว่า 17 ปี แต่กว่าจะถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะต้องผ่านบทพิสูจน์ความแข็งแกร่งครั้งแล้วครั้งเล่าจนกลายเป็นหนึ่งในองค์กรชั้นนำนำเข้าสินค้าไทยมาจีนในมณฑลยูนนานและได้รับการยอมรับเป็นวงกว้างยูนนานคุณไทยกวางต้าเทรดดิ้งจำกัดถือเป็นทุนคนไทย 100% ที่นำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารไทยแปรรูปและสินค้าไทยประเภทอื่นๆหลายรายการ เรียกได้ว่ามาเยือนที่นี่มีพร้อมสรรพสำหรับสินค้าไทยค่ะโดยหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้บริษัทมาถึงจุดนี้ก็คือวิสัยทัศน์และจุดยืนที่ชัดเจนในการส่งเสริมสินค้าไทยของผู้บริหาร รวมไปถึงทีมงานที่แข็งแกร่ง มีกลยุทธ์การตลาดชัดเจนในจุดยืน จนได้รับความไว้วางใจทั้งจากฝั่งไทยและฝั่งจีน อย่างสองผู้จัดการมากฝีมือของทางบริษัททั้งคุณกวางโชติกาสุนทรนนท์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและคุณชนนันทวัฒน์สมาคมผู้จัดการทั่วไป ที่มาเริ่มงานในองค์กรตั้งแต่ช่วงยุคบุกเบิก
ผมก็มาช่วยในเรื่องของช่วยดำเนินเรื่องของการจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทเป็นหลักนะครับตอนนั้นแล้วก็พอการจดทะเบียนเสร็จสิ้นปั๊บเนี่ยก็มาช่วยในเรื่องของการนำเข้าสินค้าแล้วก็ไปจัดซื้ออะไรพวกนี้ฮะแล้วจัดซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็ มันไม่ใช่ว่าเอาของเข้ามาแล้วแล้วทุกอย่างจะจบมันต้องช่วยในเรื่องของการขายนู่นนั่นนี่ด้วยแล้วก็การสาธิตว่าจะทำยังไงเพราะสินค้าที่คนไทยคนจีนเนี่ยเขาไม่รู้จักเนี่ย เราต้องสอนเขาถ้าสอนเขาจนเขาเป็นแล้วก็เนี่ยก็ยอมที่จะใช้สินค้าเราแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนเนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่ได้ในระยะยาวพอสมควรทีนี้เนี่ยมาพักหนึ่งผมก็จะ มาช่วยดูแลเรื่องของคือมันทำอะไรอย่างก็มาช่วยดูแลเรื่องของระบบงานข้างในบ้างนู่นอันนี้นี่บ้างแล้วก็ ณที่สุดปัจจุบันเนี่ยก็จะดูแลเรื่องของการ คัดช่วยไปคัดเลือกสินค้า ไปเยี่ยมเยียนตามโรงงานต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปคุยว่าตัวสินค้าตัวไหนของคุณเนี่ยเราสนใจแล้วเอามาขายได้ไหม มาลองทำตลาดที่จีนดูไหมมากกว่านะครับตอนนี้ ก็ที่ผ่านมาไป2 เดือนเนี่ยเราก็ได้สินค้าเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างหลายรายการพอสมควรเหมือนกัน
สินค้าที่ไปดูที่โรงงานเราดูอะไรเขาบ้างคะ
ดูอะไรก็บ้างเราดูว่าความน่าเชื่อถือของโรงงานว่ามีตัวตนจริงผ่านกฎระเบียบตามของมาตรฐานทางฝั่งไทยจริงแล้วก็เป็นตัวจริงนะไม่ได้เป็นตัวที่ก็เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าไปจ้างเขาผลิตอีกทีนึงเราไม่เอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าโรงงานเองเพื่อจะคุยว่าศักยภาพเขามีมากน้อยแค่ไหนกำลังการผลิตปีนึงกี่ตัน นะครับแล้วกำลังการผลิตจริงได้กี่ตันมีระดับ supervisor กี่คนเราต้องดูหมดเรื่องพวกนี้แล้วก็เนี่ยก็เรียกว่าพื้นที่ระบบของการดูแลความปลอดภัยดีไหมหรือว่าเรื่องอนามัยดีไหมเพราะเป็นเกี่ยวอาหารต้องดูเรื่องนั้นเป็นหลักครับ
ถ้าย้อนไปในช่วงที่แบบยุคบุกเบิกเลยเนาะ
ครับ
มาแบบทำตลาดที่นี่อยู่มีความท้าทายยังไงบ้าง
โอ้ยากมากครับตอนแรกเพราะว่าเราเป็นคนต่างถิ่นแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเข้ามาแบบไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมีความรู้ปั๊บเนี่ยก็ต้องเข้าวิ่งหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ความยากของเราก็คือเนี่ยเราไม่รู้ว่ามาตรการมาตรฐานของเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ช่วงแรกเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับผู้ประกอบการที่เข้ามาจีนใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่รู้ตรงนี้เลยพอไม่รู้ปั๊บเนี่ยก็สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นมาคือต้องหาข้อมูลเพราะเวลาเราไปคุยกับเขาเนี่ยเราต้องไม่เสียเปรียบ ไม่ต้องไปเสียเปรียบเสียเปรียบไม่น้อยที่อาจจะเสียเปรียบอย่าเสียเปรียบน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างที่ คนจีนเนี่ยก็คือเขาทำธุรกิจเก่ง
ค่ะ
ยอมรับเลยครับตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งอย่างก็คือเป็นครูพักรักจำแล้วก็เอาดึงความรู้ดึงข้อดีของเขามาแล้วก็ถ่ายทอดความเป็นคนไทยของเราเนี่ยเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมันก็เลยเกิดการซื้อระยะยาวครับเนี่ยคือสิ่งที่คือกว่าจะสร้างตัวตนของเราตัวที่นี่ได้ผ่านเวลาหลายปีครับที่จริงที่นี่เนี่ยเราขาดทุนเป็น5 ปีนะครับแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่ยังยืนหยัดต่อสู้ต่อว่าเอ๊ะจะล้มลงไม่ได้เพราะยังไงก็ต้องมาแล้วต้องให้สำเร็จด้วยความเป้าหมายเดียวคือมาแล้วต้องสำเร็จก็เลยเป็นตัวที่ว่าการันตีเราตอนนี้ได้ว่าเฮ้ยเราทำจริงแล้วก็พอทำจริงแล้วมันเริ่มเห็นผลจริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา ได้มาเนี่ยก็พยายามบอกต่อเพื่อกับคนไทยว่าเอ้ยคุณมานะจีนเนี่ยมันมีอะไรที่ดีหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็แต่ว่าคุณต้องสู้ไปด้วยกันนะจึงจะอยู่ไม่ใช่ว่ามาแล้วจับผิวเผินไม่ได้ครับ
ต้องมา
ก็ต้องเข้าตลาดลึกจริงๆครับแล้วก็ต้องไปเยี่ยมบ่อยมาก่อนไปเยี่ยมลูกค้าบ่อยมากครับ
ลง ตอนนี้มีสินค้านำเข้านี่กี่รายการแล้วคะ
ตอนนี้จริงๆแล้วถ้าบริษัทเป็นในส่วนของบริษัทเองเนี่ยก็ที่เป็นเรานำเข้าเองนะครับมีประมาณ200รายการเกือบ200รายการเพราะว่าจะอย่างขอ ยกตัวอย่างตัวโลโบเองนะเพราะว่าเขามีสินค้าเป็นเยอะมากเป็น100รายการเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่า100รายการเนี่ยเขาก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเพิ่มเข้ามาในพอร์ตของเราค่อนข้างเยอะนะครับและสินค้าที่อันนี้เป็นพวกเครื่องปรุงนะครับแต่ว่าพอเป็นพวก snack เนี่ยเราก็เป็นแบรนด์ในกินนารีเองเนี่ยเราก็จะเป็นคน เดินเรื่องการขออนุญาตเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ ที่เป็นอย่างเครื่องดื่มเองเนี่ยเราก็เป็นตัวแทนของดอยคำที่นี่นะครับก็เฉพาะดอยคำเองก็เกือบ50แล้วเพราะตัวเล็กใหญ่รวมกันก็ได้เยอะอยู่พอสมควรครับผมเครื่องปรุงเนี่ยถ้าเราทำแล้วถ้ามันติดแล้วมันติดยาว แล้วพอมันติดยาวปั๊บเนี่ยคนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ อาศัยตัวเครื่องปรุงนะครับเป็นตัวหลักนะครับถ้าเกิดว่ามันติดไอ้ตัวนี้มันเสถียรแล้วแล้วมันคงอยู่ด้วยตัวของมันเองแล้วเนี่ยก็พยายามจะหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอาจจะเป็นหมวดสินค้าที่เป็นพวกเครื่องกินเล่นเนี่ยเป็นสินค้าที่ตามกระแสอะไรเงี้ยครับหรือว่าสินค้าที่อาจจะเป็นบริโภคในชีวิตประจำวันก็อาจจะต้องดูหลายๆหลายๆปัจจัยว่าเอ๊ะเรามี มาแล้วสู้กับที่นี่ได้ไหม
ดูคุณภาพเนี่ยค่ะเราต้อง maintain ยังไงบ้าง
อ๋อเรื่องคุณภาพนี่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าผมมองอย่างนี้นะเพราะผมเชื่อมั่นในระบบอาหารและยาของไทยนะครับระดับหนึ่งนะครับว่าเพราะอย่างหนึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเข้ามาจีนมันต้องมีเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วเพราะว่า จีนเองเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยสินค้าเข้ามาทุกล็อตเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจสอบ 100% ถูกไหมครับว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงไม่ 100% ปั๊บเนี่ยเขาดูเอกสารงานเอกสารเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าอย.ที่ไทยอาจจะผ่านเดี๋ยวมาเข้ากับเทียบกับมาตรฐานจีนแล้วจีนไม่มีไม่ให้พอไม่ให้ปั๊บเนี่ยเราก็จะต้องเป็นหน้าที่เราจะต้องตรวจดูทุกล็อตของการนำเข้า
ที่บอกว่าขาดทุน5-6 ปีค่ะแบบเราแบบสู้ยังไงบ้างคะ
ตอนที่เราเริ่มกันใหม่ๆปั๊บเนี่ยสินค้าที่จริงของเรายังไม่มีอะไรเราเริ่มจากการออกงานนะครับตอนนั้นออกงานแฟร์เป็นหลักมันมีดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเหมือนกับว่าออกแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละที่แต่ละมณฑลอย่างเงี้ยสิ่งที่ feedback เข้ามาหาเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยมณฑลนี้ต้องการสินค้าแบบนี้นะสินค้านี้ต้องการแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละอย่างไม่เหมือนกันปั๊บ เราเริ่มจับทางได้แล้วว่าสินค้าตัวเนี้ยจะต้องไปกลุ่มไหน ถ้าเค็มปั๊บจะต้องไปมณฑลเสฉวน กุ้ยโจวนะหรือว่ายุนนานนะแต่ถ้าหวานอาจจะต้องเป็นแถบชายทะเลนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเก็บข้อมูลตอนงานทีนี้เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเราไม่มีฐานไม่รู้จักใครเลยเพราะอย่างที่จีนเองเนี่ยการจะขายสินค้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่ขายเหมือนเรานะครับหมายถึงว่ามีทุกอย่างในที่เดียวแต่สมมติว่าผมไปที่กวางโจวเนี่ยผมจะไปขาย snack เนี่ย ก็เจ้านี้จะทำ snack เท่านั้นเขาจะไม่มีอย่างอื่นปนเลยถ้าเจ้านี้เครื่องปรุงตอนนี้ก็ต้องทำเรื่องเครื่องปรุงเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมฮะก็คือความเป็น expert หรือว่าความเป็นเฉพาะด้านของเขาเนี่ยค่อนข้างกันนั้นมากแต่ตอนนั้นยังหาไม่เจอไงพอยังหาไม่เจอปั๊บสินค้าเราก็ยังไม่มีอะไรเป็นตัวเด่นปั๊บฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้เราเป็นยอดติดลบทุกๆปีนะตอนนั้นแล้วก็แต่โชคดีว่าตอนนั้นเนี่ยผู้บริหารท่านมาเองเรามีการ feedback ข้อมูลให้ตลอดนะครับท่านก็เข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปแล้วด้วยกันแล้วก็พยายามหาทางแก้ปัญหาต่างๆการเลือกทำเลสำคัญถ้าคุณเลือกทำเลผิดยาวเลยครับ เลือกสินค้าไม่เป็นผิดยาวเหมือนกัน เลือกก็เรียกว่าทีมงานไม่ดีก็ผิดยาวเหมือนกัน เนี่ยก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้กว่าจะตั้งทีมพวกนี้ได้เนี่ยเราใช้เวลาพอสมควรครับผม
ตอนนี้ผลประกอบการเป็นที่พอใจเรามากขนาดนั้น
อ๋อแล้วตอนนั้นเนี่ยถือว่าเดือน ไม่โอเคแต่ว่าพอเราย้ายมาอยู่ที่นี่ปั๊บเนี่ยเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเนี่ยปีที่6ปีที่5ที่6เราก็เริ่มเอาส่วนที่เราขาดทุนไปเนี่ยกลับมานะครับก็เลยก็เริ่มมีอันนี้ทุกเดือนทุกปีคือการเติบโตของเราเร็วนะครับเร็วมากในช่วงนั้นคือมันแบบก้าวกระโดดเลย0จาก10 11 12 13เราคือถือว่าเป็นก้าวกระโดดผมว่าคิดว่าน่าจะเป็นเกือบ 100% ต่อปีนะฮะที่จริงมันเพิ่งมาอยู่ช่วงโควิดนี่นะครับว่าโควิดเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรเราไปเยอะเหมือนกันปรับตัวครับเพื่อทำไงให้อยู่รอดเพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยก็คือในวงการอาหารเองเนี่ยร้านอาหารเองเนี่ยก็หายไปจากวงการก็เยอะเงินก็เช่นกันก็ คนเก่าปิดตัวคนใหม่ก็พร้อมที่มาเล่นเหมือนกัน
มาฟื้นตัว
เริ่มมาฟื้นตอนนี้ก็เริ่มมาฟื้นครับแต่ว่าก็จะมามีติดปัญหาในเรื่องของการสินค้านำเข้าเนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีช่วงที่ขาดต่ออีกเรื่องหนึ่งคือธุรกิจที่จีนเนี่ยคืออย่าพยายามให้ของสินค้าขาดเพราะว่าถ้าสินค้าขาดด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลูกค้าพร้อมจะเปลี่ยนได้ทุกเมื่ออันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องดูแลให้ดี
ขั้นตอน อืม
manage ให้ดีนะครับ
ดังนั้นเราต้องตั้งข้อสังเกตหรือว่าแบบระวังยังไงบ้าง
ก็มันต้องใช่มันต้อง สินค้าตัวไหนเป็นตัวที่ก็เรียกว่าเป็นตัวทำเงินให้คุณก็ต้องดูมันให้ดี
อืม
นะครับก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเราละเลยเรื่องพวกนี้บางทีเนี่ยก็คือลูกค้าหายแล้วหายเลย
อืม
ไม่มีการดีกลับมาอีกเนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าแบรนด์ไทยเองเนี่ยถ้าอยากจะแบบมา ใช้บริการหรือว่ามาแบบอยากให้ทางกินรีช่วยเหลืออย่างเงี้ย
อ๋อก็ยินดีครับเพราะว่าเราเองก็เราก็มีบริการตรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเกิดว่าถ้าขอบอกว่าถ้าเป็นสินค้าที่เราเห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะมีโอกาสในตลาดจีนเนี่ยเราจะเป็นคนติดต่อคุณแล้วก็
ค่ะ
จริงๆค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะเราจะดูแลแอปสอบไว้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้า คุณเห็นว่าเอ๊ะคุณอยากทำตลาดจีนแล้วก็คุณสามารถเข้ามาเราได้นะครับเราก็มีบริการตัวนี้เพื่อที่จะให้ทางคุณเนี่ยได้ลองนำสินค้าเข้ามาดูตลาดเองนะครับสักระยะหนึ่งเราจะรู้ว่าเอ๊ะมันได้หรือไม่ได้หรือว่าจะต้องปรับปรุงตัวไหนบ้างอะไรยังไงครับผมได้เหมือนกัน
ค่ะค่าบริการอย่างเงี้ยเราแบบช่วยเหลือกันยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนที่คิดว่าค่าบริการพวกนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นกันเองครับไม่แรง
โตไปด้วยกันนะ
โตไปด้วยกันครับอันนี้คือเป็นนโยบายของบริษัทอยู่แล้วเพราะว่าอยากได้ สินค้าไทยเนี่ยมาบุกตลาดจีนเยอะๆเพราะว่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยสินค้าจีนไปไทยเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาเงินเขาไปให้เราบ้าง
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ในครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปดูแนวทางการตลาดกินรีที่วางกลยุทธ์เอาไว้ จนได้ใจและเข้าถึงลูกค้าชาวจีนในหลายพื้นที่ค่ะ
ถ้าเป็นสินค้าไทยโดยตรงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเภทอาหาร snack เพราะว่าคนจีน ชอบรสชาติของคนไทยอร่อย แล้วมีความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัย
เรื่องราวของร้านกินรียังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้ายังคงไปพูดคุยกันต่อครับเกี่ยวกับกลยุทธ์ด้านการตลาดรวมไปถึงกฎระเบียบขั้นตอนต่างๆกว่าที่สินค้าจากประเทศไทยจะไปถึงมือผู้บริโภคชาวจีนติดตามกันสัปดาห์หน้าในจับจ้องมองจีน 14:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ